รอบวันทันข่าวสพฐ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดกิจกรรมการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ครั้งที่ สิบ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายภาคกลางตอนบนระหว่างวันที่ สองถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนหอวังกรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ พบกับการแข่งขันกิจกรรมฟิสิกส์สัประยุทธ์ครั้งที่ สิบ นะคะของโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ณ โรงเรียนหอวัง กรุงเทพมหานคร กับ ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนที่ร่วมกันแข่งขันและ ยี่สิบห้า ทีมที่เข้ามาแข่งขันในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราพบคือการแข่งขันในลักษณะแบบนี้เป็นการแข่งขันที่ทำให้นักเรียนได้ใช้ทั้งไหวพริบรวมทั้งการรวมกลุ่มกันในการแก้ไขปัญหาซึ่งซับซ้อนยิ่งขึ้นนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่โดยเฉพาะคือฟิสิกส์เอามาใช้อธิบายในเรื่องของโจทย์ปัญหา สิบ ข้อที่ได้มาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้มาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งสามมหาวิทยาลัยและรวมทั้งเครือข่ายของคุณครูที่มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนฟิสิกส์เกิดขึ้นและณที่นี่จะเห็นเลยว่านักเรียนมีความมุ่งมั่นคุณครูมีบรรยากาศของการช่วยกันแนะนำนักเรียนเป็นโค้ชให้กับนักเรียนและสิ่งที่สำคัญคือนักเรียนได้ใช้ความรู้ออกมาสื่อสารให้กับทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เรียนไปแล้วมาอธิบายอะไรได้บ้างในลักษณะของการแข่งขันจะเป็นการแข่งขันที่มีการแบ่งทีมนำเสนอวิพากษ์ซักค้านซึ่งชี้ให้เห็นเลยว่าการแข่งขันในลักษณะแบบนี้นำด้วยการถกแถลงและใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาโจทย์โดยใช้หลักวิชาการที่ขึ้นชื่อว่าฟิสิกส์ที่ทุกคนมองว่ายากแต่สำหรับเวทีนี้เป็นฟิสิกส์ที่ใช้ในเรื่องของการ apply ชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมตรงนี้ตอบโจทย์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง หกสิบ ทั้งในเรื่องของมาตรฐานตัวชี้วัดและเรื่องของสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนรวมทั้งตอบโจทย์เรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์ซึ่งจะเห็นความมุ่งมั่นในการทำงานของนักเรียนในการที่จะแก้ไขปัญหาโจทย์บนพื้นฐานของความมีเหตุและผลและหลักวิชาการจำลองสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่เราได้พบเห็นที่นี่อีกนอกเหนือจากวิชาการที่เป็นวิชาฟิสิกส์เราจะเห็นว่านักเรียนได้มีการแสดง สิ่งที่เป็นวงออเคสตรา วงออเคสตราในที่นี้นะคะ จะเห็นเลยว่าเป็นการรวมกันของห้องเรียนพิเศษดนตรีนะคะ เราจะเห็นเลยว่าความหลากหลายของทั้งวิชาการ ทั้งดนตรี และรวมทั้งหลายๆ อย่างที่น่าค้นหาที่โรงเรียนหอวัง รวมทั้งกลายเป็นกิจกรรมที่จัดการแข่งขันเพื่อนักเรียนโดยความร่วมมือของทุกโรงเรียนณที่นี่ ที่โรงเรียนหอวัง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือภายใต้ผอ.เขตพื้นที่การศึกษานะคะ แล้วก็ความร่วมมือของ สวน นะคะ สพฐ และวันทีมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ